ปตท.ยอมรับค่ะว่าราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกนั้นอาจมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นถึง 100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลในช่วงสั้นๆ ขณะเดียวกันก็คาดว่าทั้งปีนี้จะอยู่ที่เฉลี่ยทั้งปีค่ะจะอยู่ที่ 90 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล พร้อมแนะนำรัฐบาลด้วยว่าควรจะมีความชัดเจนในการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนทุกประเภทค่ะ นายประเสริฐบุญสัมพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บมจ.ปตท.บอกว่าสถานการณ์ราคาน้ำมันในปี 2554 เป็นช่วงขาขึ้นโดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการเข้ามาเก็งกำไรรวมทั้งอากาศที่หนาวกว่าปกติทำให้ความต้องการใช้น้ำมันในการผลิตเป็นพลังงานความร้อนเพิ่มขึ้นและมีความเป็นไปได้ที่ราคาน้ำมันดิบจะปรับตัวสูงถึง 100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแต่คงเป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นแต่เฉลี่ยทั้งปีคาดว่าจะอยู่ที่ระดับ 90 ดอลลาร์ ซึ่งปรับเพิ่มขึ้นจากปี 2553 ที่ราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลค่ะ
โอกาสที่จะถึง100เหรียญเนี่ยมีนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นชั่วขณะชั่วเวลาชั่วครั้งชั่วคราวนะครับเราคิดว่าราคาเฉลี่ยน้ำมันดิบตะวันออกกลางเนี่ยในปี 2554 เนี่ย ไม่น่าที่เฉลี่ยที่100เหรียญนะครับต่อบาร์โลเพราะว่าถ้าน้ำมันดิบดูไบจะเฉลี่ย100เหรียญต่อบาร์โลเนี่ยหมายความว่าบางช่วงเนี่ยจะต้องมีราคาสูงกว่า100เหรียญนะฮะบางช่วงต่ำกว่า100เหรียญและเฉลี่ยถึงจะออกมาประมาณ100เหรียญต่อบาร์โลและยังมีความเชื่อว่าราคาน้ำมันดิบเฉลี่ยเนี่ย ในปี 2554 เนี่ยไม่น่าจะเกิน 90 เหรียญ ต่อบาร์โลนะครับ
สำหรับราคาขายปลีกน้ำมันในประเทศนะครับ ปัจจุบันรัฐบาลยังคงตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซล B3 และ B5 ไม่ให้เกินลิตรละ 30 บาท โดยใช้เงินกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงมาอุดหนุนดีเซล ซึ่งหากราคาน้ำมันดิบปรับตัวสูงขึ้นอีก เชื่อว่าคงต้องใช้เงินกองทุนน้ำมันเข้ามาอุดหนุนเพิ่มเติมครับ
ผู้บริหารปตท.ค่ะเห็นว่ารัฐบาลควรจะมีความชัดเจนในการบังคับใช้น้ำมันเพียงเกรดเดียวหากมีปริมาณวัตถุดิบเพียงพอโดยในกลุ่มของดีเซลควรให้เหลือไบโอดีเซล B5 ซึ่งคาดว่าจะประกาศบังคับใช้ได้หลังจากสถานการณ์ผลผลิตปาล์มเข้าสู่ภาวะปกติ ในส่วนของกลุ่มแก๊สโซฮอล์ในอนาคตควรเป็น E20 เพื่อเพิ่มปริมาณการใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้นและลดการใช้น้ำมันให้น้อยลงค่ะ